กล้องถ่ายรูปคือสิ่งประดิษฐ์ที่ไว้ใช้ในการบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆในอดีต จะเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์บันทึกความทรงจำที่ใช้แทนสมองของมนุษย์เราอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ และตั้งแต่กล้องถ่ายรูปถูกคิดค้นขึ้น มันก็ถ่ายภาพมามากมาย ถ้านับเป็นจำนวนจะบอกว่าเกินหนึ่งล้านล้านรูปก็คงไม่เกินจริง และโดยตัวเลขที่มากมายมหาศาล การบันทึกภาพด้วยกล้องถ่ายรูป จึงมีโอกาสไม่มากก็น้อยที่มันจะบันทึกภาพที่ไม่พึงประสงค์ออกมาครับ ภาพที่มนุษย์เราอาจไม่สามารถทำความเข้าใจได้ ว่าสิ่งที่ปรากฏในภาพมันคืออะไร จะเป็นผีวิญญาณ สิ่งมีชีวิตลึกลับ หรือแม้กระทั่งเทพเจ้า หรือบางทีก็เป็นแค่ฝีมือของมนุษย์ คลิปนี้แอดจึงพาทุกคนไปทำความรู้จักกับภาพถ่ายติดสิ่งลึกลับ ที่กล้องถ่ายภาพสามารถบันทึกไว้ได้ โดยที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ภาพถ่ายครอบครัวที่ดูธรรมดาและมีความสุขมากๆ เหล่าแม่ๆที่ถ่ายรูปกับลูก โต๊ะอาหาร บ้านที่อบอุ่น และรอยยิ้ม แต่ถ้ามองดีๆ จะเห็นว่ามีบางสิ่งไม่ควรอยู่ในนั้น ภาพนี้เป็นภาพของครอบครัวคูเปอร์ครับ โดยผู้ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีคุณยาย คุณแม่ และเด็กๆอีกสองคน แต่ถ้ามองดีๆจะเห็นว่าทางซ้ายของภาพ เหมือนมีเงาบางอย่าง หรือคนบางคนกำลังตกลงมา ไม่ก็กำลังห้อยหัวอยู่ เรื่องราวของภาพภาพนี้ที่ถูกเล่าขานกันมาว่า รูปนี้ถูกถ่ายขึ้นเมื่อช่วงประมาณศตวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับ ครอบครัวคูเปอร์จากรัฐเท็กซัส พวกเขาได้ซื้อบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งและย้ายเข้ามาอยู่ คืนแรกที่พวกเขาเข้ามาถึง คุณพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ถ่ายรูปคุณแม่และคุณยายกับลูกๆของเขาอีกสองคนที่โต๊ะอาหารครับ และเท่าที่ดูทุกคนก็ดูมีความสุขและยิ้มแย้มมากๆ แต่เมื่อนำรูปไปล้าง พวกเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นสิ่งที่ดูเหมือนร่างของมนุษย์กำลังตกลงมา หรือไม่ก็ห้อยหัวลงมาจากเพดาน ปรากฏขึ้นอยู่ข้างๆพวกเขาครับ ทุกคนยืนยันกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนที่ถ่ายรูปนี้ นอกจากยายแม่และเด็กๆอีกสองคน ก็ไม่มีใครอยู่อีกในตอนที่คุณพ่อถ่ายรูป แล้วมันมาจากไหน เป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านคนก่อนที่เสียไปแล้วหรือเปล่า แล้วเขามาเพื่ออะไร เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ครับ เริ่มแรก ภาพนี้ปรากฏสู่สายตาชาวโลกผ่านอินเทอร์เน็ต โดยถูกโพสต์ลงเว็บไซต์หนึ่งในปี สองพันเก้า ครับ แต่ณตอนนั้นมันยังไม่ดังมาก แต่ก็เริ่มแพร่หลายเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นภาพที่ดังมากๆ ในช่วงปี สองพันสิบสาม ครับ ทุกคนเชื่อว่าความหลอนที่ปรากฏในภาพนี้ มันคือของจริงครับ จนมาในปี สองพันสิบห้า อยู่ๆก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งออกมาบอกว่า ไอ้ภาพผีห้อยหัวอันลือลั่นนี้เป็นของปลอมครับ มันเป็นเพียงภาพที่ถูกเฟกขึ้น มันคือภาพถ่ายของตัวเขาเองในตอนเด็ก โดยชายคนนี้ใช้ชื่อในเน็ตว่าโรเบิร์ตซีได้ออกมาเปิดเผยว่าภาพถ่ายดังกล่าว เป็นภาพถ่ายในงานฉลองวันเกิดของเขาเอง ซึ่งเขาได้ร่วมฉลองกับพี่ชาย คุณยาย และคุณแม่ของเขา แต่พ่อโรเบิร์ตซีคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีหลักฐานยืนยันนะครับ เพราะเขาหาภาพถ่ายต้นฉบับของภาพถ่ายใบนี้ไม่เจอ แต่เขาเชื่อว่าภาพภาพนี้เป็นภาพที่ถูกทำขึ้นแน่นอน แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ายังไง เชื่อหรือไม่ว่าภาพถ่ายภาพนี้เป็นแค่ภาพที่ถูกทำขึ้น หรือเป็นภาพถ่ายติดบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติจริงๆ โดยที่โรเบิร์ตซีอาจไม่เคยเห็นภาพใบนี้ เพราะมันน่ากลัวจนผู้ใหญ่ในตอนนั้นไม่กล้าให้เขาที่เป็นเด็กได้ดูมัน รูปถ่ายบ้านหลังใหญ่ที่แสนอบอุ่น แต่มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ ฟาร์มเทวินบิลลี่ในเฮิร์ตฟอร์ดเชียร์ประเทศอังกฤษ เป็นฟาร์มที่เปิดให้คนเข้าพักครับ บรรยากาศก็งดงามอบอุ่นและหรูหราในเวลาเดียวกัน ทำให้ที่นี่เป็นที่นิยมที่คู่รักจะมาจัดงานแต่งงานกันครับ และหนึ่งในงานแต่งงานในปี สองพันแปด ช่างภาพที่ได้รับว่าจ้างทำการ์ดแต่งงานของบ่าวสาวคู่หนึ่งได้ไปเก็บภาพของฟาร์มเทวินบิลลี่ สถานที่แต่งงานของคู่บ่าวสาว แต่เมื่อช่างภาพนำรูปเข้าคอมพิวเตอร์ เพื่อแต่งภาพบัตรเชิญงานแต่งงาน เขากลับเห็นบางสิ่งบางอย่าง ในมุมมุมหนึ่งของอาคาร รูปร่างของมันคล้ายเด็กใส่เสื้อผ้าสีขาว และสิ่งที่ไม่รู้ว่าคืออะไรในรูปกำลังทำอยู่คือ มันกำลังแอบมองเขาอยู่ และเมื่อรูปไปถึงมือคู่บ่าวสาว การจะเลือกสถานที่แต่งงานใหม่นั้น มันก็ไม่ทันแล้วครับ สิ่งที่พวกเขาทำได้คือต้องจัดงานแต่งงานต่อไป แต่ในระหว่างจัดงานแต่งงาน คู่บ่าวสาวเองก็ยังมีความสงสัยครับ เลยได้ไปถามพนักงานที่ทำงานอยู่ที่ฟาร์มเทวินบิลลี่ ว่าพวกเขาเหล่านั้นเคยเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า สิ่งที่ได้คำตอบกลับมาก็คือ พวกเขามักจะเห็นเด็กสวมชุดขาวหลายครั้ง แม้ไม่มีแขกในฟาร์ม โดยที่พวกพนักงานไม่เคยรู้เลยว่าเด็กชุดขาวที่พวกเขาพูดถึงได้ถูกถ่ายภาพติดอยู่ในรูปของคู่บ่าวสาว แล้วคุณล่ะ ถ้าสถานที่แต่งงานของคุณถ่ายรูปติดสิ่งแปลกปลอมบางสิ่งบางอย่าง คุณยังจะยืนยันจัดงานแต่งงานที่นั่น อยู่หรือเปล่า ถ้าบันไดที่คุณจับอยู่ทุกวันก่อนที่คุณจะขึ้นไปนอนที่ห้องของคุณ มันมีผีอยู่ตรงนั้น คุณจะทำยังไง ภาพถ่ายที่เห็นอยู่นี่ คือภาพถ่ายที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในภาพถ่ายติดวิญญาณที่โด่งดังที่สุดภาพหนึ่งครับ ถ่ายโดยบาทหลวงลาฟฮาร์ดี้ นักบวชผู้เกษียณอายุจากไวท์ล็อก รัฐบริติชโคลัมเบีย ณ ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อฮาร์ดี้และภรรยาได้ไปเที่ยวที่กรีนเฮาส์ กรีนิช ประเทศอังกฤษในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ครับ กวีนเฮาส์เนี่ยเป็นพระราชวังเก่าครับ ก็ประมาณปี หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆจนถึงวันที่คุณพ่อฮาร์ดี้ไปเที่ยวกวีนเฮาส์ก็มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีแล้วครับ แน่นอนครับว่าที่นั่นคือวัง มันก็ต้องขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามครับ การเก็บรูปถ่ายสถานที่ที่สวยงามนั้นจึงเป็นเรื่องปกติ และหนึ่งในจุดที่สวยงามของกวีนเฮาส์นั้น นั่นก็คือบันไดดอกทิวลิปที่เป็นบันไดวนครับ บันไดที่ไม่มีเสากลาง ดูราวกับลอยอยู่บนอากาศ ด้วยความสวยงาม คุณพ่อฮาร์ดี้ก็เลยได้เก็บภาพไว้ครับ โดยในขณะที่คุณพ่อฮาร์ดี้กดชัตเตอร์ คุณพ่อฮาร์ดี้แน่ใจว่าตอนนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้น นอกจากคุณพ่อฮาร์ดี้ครับ ก็อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่คุณพ่อฮาร์ดี้คิดครับ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน และนำฟิล์มไปล้าง บันไดดอกทิวลิปที่ต้องกลายเป็นภาพถ่ายที่สวยงาม บันไดสีขาว ราวเหล็กรูปดอกทิวลิป และแสงอันนุ่มนวลนั้น กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้รับเชิญติดมาด้วย เพราะบนบันไดมีร่างโปร่งแสงผ้าคลุมยาวสีขาวที่กำลังจับราวบันไดอยู่ อีกทั้งภาพถ่ายนี้ได้รับการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วครับ ว่าภาพถ่ายนี้ไม่พบหลักฐานการดัดแปลงภาพครับ ดังนั้นภาพถ่ายของคุณพ่อฮาร์ดี้คือภาพถ่ายติดวิญญาณของจริง ภาพถ่ายที่ควรเป็นภาพที่เก็บบันทึกรูปชายที่เป็นที่รักเพียงคนเดียว แต่กลับมีใครบางคนนั่งอยู่ข้างหลังเขา รูปนี้เป็นรูปถ่ายติดวิญญาณเก่าและโด่งดังไม่แพ้กับรูปก่อนหน้านี้ครับ รูปนี้ถูกถ่ายขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า โดยคุณป้าเมลเบิร์น ชินเนอรี่ ที่เมืองอิปสวิช ประเทศอังกฤษ ก็ต้องบอกว่าประเทศอังกฤษเนี่ย พวกผีวิญญาณเขาชอบถ่ายรูปกันจริงๆนะครับ คุณป้าเมลเบิร์นกับสามีเนี่ย แกได้ไปเยี่ยมหลุมศพของคุณแม่ที่จากไปครับ ซึ่งคุณป้าเมลเบิร์นกับสามีจะไปเป็นประจำทุกปีครับ แต่เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของสุสานนั้น อันนี้แอดก็ไม่รู้นะครับ รู้เพียงว่าเป็นสุสานของโบสถ์โบสถ์หนึ่งที่อยู่ที่นั่น เพราะงั้นถ้าใครจะไปล่าท้าผีก็หาข้อมูลกันเอาเองครับ และตอนที่ไปเยี่ยมหลุมศพของคุณแม่ คุณป้าเมลเบิร์นแกเพิ่งได้กล้องถ่ายรูปมาใหม่ครับ เรียกได้ว่าเฮอนั่นแหละครับ เธอจึงถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลาที่ไปเยี่ยมหลุมศพของคุณแม่ หลังจากถ่ายรูปไปหลายรูปแล้ว คุณป้าเมลเบิร์นก็เห็นว่ากล้องถ่ายรูปของเธอนั้น เหลือรูปที่สามารถถ่ายได้อีกเพียงรูปเดียวครับ เธอจึงหันกล้องไปที่สามีที่รักที่อยู่ในรถ แล้วก็กดชัตเตอร์ถ่ายรูปใบสุดท้าย เมื่อนำฟิล์มไปล้าง รูปถ่ายใบสุดท้ายที่ควรจะเป็นรูปสามีของคุณป้าเมลเบิร์นที่ต้องอยู่ในรถเพียงคนเดียว กลับมีบางคนนั่งอยู่ข้างหลังเขาครับ โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว ภาพถ่ายนี้ถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะครับ ทันทีที่ภาพ Chinnery Black Diver ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ ภาพนี้ก็ถูกตั้งข้อสงสัยจากผู้ไม่เชื่อทันทีครับ ผู้ที่ตั้งข้อสงสัยเหล่านั้นเสนอว่าสิ่งที่อยู่ในภาพไม่ใช่ผี แต่อาจเป็นภาพซ้อนที่เกิดขึ้นจากกล้องฟิล์ม แต่เมื่อภาพถ่ายได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวด โดยนักวิเคราะห์ภาพถ่ายมืออาชีพ ข้อสรุปที่พวกเขาพบก็ยิ่งทำให้ภาพนี้น่าเชื่อถือยิ่งขึ้น เมื่อผลการตรวจสอบที่ออกมานั้นคือ รูปนี้ไม่ได้เกิดจากภาพสะท้อนหรือภาพซ้อนแต่อย่างใด ดังนั้นทุกครั้งที่คุณขึ้นรถก็ดูเบาะหลังกันให้ดีๆนะครับ ว่ามีใครนั่งอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ทุกคนเคยถ่ายรูปหมู่กันไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหมู่ครอบครัว รูปหมู่จบโรงเรียน รูปหมู่รับปริญญา แล้วเคยสังเกตไหมว่า มีใครแอบอยู่ข้างหลังคุณหรือเปล่า รูปนี้เป็นรูปหมู่ที่ถ่ายขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ครับ เท่าที่ดูก็เป็นรูปหมู่ปกตินะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ มันมีอีกคนซ่อนอยู่ รูปนี้เป็นรูปหมู่ของฝูงบินกอดดาร์ดครับ ซึ่งประจำการในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่ศูนย์ฝึก เอช เอส เอ็ม เดดารัส ก่อนที่รูปนี้จะถูกถ่าย มันเกิดเรื่องเศร้าขึ้นเรื่องหนึ่งครับ นั่นคือช่างเครื่องที่ชื่อเฟรดดี้แจ็คสันได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดจากใบพัดเครื่องบินครับ แต่รายละเอียดเนี่ยไม่แน่ชัดนะครับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดได้ยังไง แต่ใน สองสาม วันต่อมาเหล่าเพื่อนๆร่วมรบก็ได้จัดงานศพให้เฟรดดี้แจ็คสันครับ และรวมตัวกันถ่ายรูปหมู่รูปนี้ขึ้น หลังจากที่ล้างรูปออกมาก็มีคนสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในรูปหมู่ของพวกเขา ชายคนหนึ่งแอบซ่อนอยู่ข้างหลังรูปหมู่ และทุกคนยืนยันว่าใบหน้านั้นคือใบหน้าของเฟรดดี้แจ็คสัน ภาพนี้ได้ถูกเก็บรักษาและได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ครับ โดยเซอร์วิกเตอร์กอดดาร์ดนายทหารอากาศผู้เกษียณอายุแล้ว และแน่นอนครับ ภาพนี้ถูกตรวจสอบแล้วว่าไม่มีการแก้ไขทางเทคนิคใดๆ เป็นไปได้ไหมครับว่าเฟรดดี้แจ็คสันอาจไม่รู้ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว เลยมายืนถ่ายรูปกับเหล่าเพื่อนรักของเขา และภาพถ่ายติดวิญญาณภาพสุดท้ายของคลิปนี้ The Brown Lady of Leham Hall ภาพถ่ายติดวิญญาณรูปนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณที่มีชื่อเสียงและได้รับการยกย่องมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ จากภาพถ่ายเราจะเห็นร่างกายที่โปร่งแสงเหมือนกับหญิงสาวที่กำลังเดินลงจากบันได และภาพภาพนี้ถูกถ่ายที่คฤหาสน์เลแฮมฮอลล์ในนอร์ฟอล์กประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นคฤหาสน์ที่มีอายุนานถึงเกือบสี่ร้อยปี เชื่อกันว่าวิญญาณในภาพคือเลดี้โดโรธีทาวเตอร์ภรรยาของท่านชาลฮาวเตอร์ไวเคานต์เจ้าของคฤหาสน์ครับซึ่งเป็นเจ้าของคฤหาสน์ในช่วงต้นศตวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตามตำนานหรือที่เขาเล่าขานกัน ว่ากันว่าโดโรธีเนี่ยก่อนจะแต่งงานกับท่านชาลโดโรธีเคยเป็นภรรยาน้อยของลอร์ดผู้มั่งคั่งคนอื่นอยู่ครับท่านชาลก็เลยระแคะระคายสงสัยว่าโดโรธีจะนอกใจกลับไปหาผู้เก่าแม้ว่าตามบันทึกโดโรธีเธอจะเสียชีวิตและถูกฝังในปี หนึ่งเจ็ดสองหก แต่ก็มีข้อสงสัยว่างานศพเป็นเพียงการจัดฉากครับและท่านชาลเองก็ได้ขังภรรยาไว้ ในที่ห่างไกลของคฤหาสน์ จนกระทั่งเธอเสียชีวิตในอีกหลายปีต่อมา ก่อนที่จะถ่ายภาพภาพนี้มีเรื่องเล่าอยู่มากมายครับเกี่ยวกับการพบเจอวิญญาณสาวที่คล้ายกับเลดี้โดโรธีอยู่หลายครั้งครับ เขาเล่ากันว่าวิญญาณของโดโรธี ยังไม่ได้ไปไหนครับยังคงสิงสถิตอยู่ที่คฤหาสน์แฮมฮอลล์ ในช่วงต้นศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย พระเจ้าจอร์จที่สี่ที่ตอนนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่คฤหาสน์เลแฮมทรงเห็นร่างหญิงสาวในชุดสีน้ำตาลยืนอยู่ข้างเตียงของพระองค์ต่อมาในปี หนึ่งแปดสามห้า พันเอกลอฟตันผู้มาเยี่ยมเยียนคฤหาสน์ในช่วงวันหยุดคริสต์มาสก็ได้เห็นเลดี้โดโรธีอีกครั้งในห้องโถงครับหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเขาก็เห็นเธออีกครั้งและบรรยายว่าหญิงสาวที่เขาเห็นสวมชุดคลุมยาวสีน้ำตาลผิวพรรณของเธอเปล่งประกายครับแต่ในขณะเดียวกันก็ซีดเผือกมากและดูเหมือนว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเขา จะไม่มีดวงตาครับไม่กี่ปีต่อมากัปตันเฟเดริกและเพื่อนอีกสองคนก็ได้เห็นหญิงสาวชุดสีน้ำตาล เลดี้โดโรธีเดินลอยไปตามทางชั้นบนมือถือโคมไฟโดยกัปตันเฟเดริกยืนยันว่าเลดี้โดโรธีหันมายิ้มให้พวกเขาด้วยครับแต่รอยยิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มที่น่าสยดสยอง แต่กว่าวิญญาณโดโรธีจะได้ถูกถ่ายกลายเป็นภาพถ่ายที่โด่งดัง ก็เลยไปถึงช่วงเดือนกันยาปี หนึ่งเก้าหกสาม แล้วครับ โดยช่างภาพที่ชื่อฮิวเบิร์ต ซีโพรแวนและผู้ช่วยอินเดรทั้งสองคนได้รับมอบหมายให้ถ่ายภาพเลมฮอลล์เพื่อลงนิตยสารคันทรีไลฟ์ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยนั้นกล้องถ่ายภาพยังเป็นกล้องแบบโบราณมากๆครับกล้องที่คนถ่ายต้องเอาผ้าคลุมหัวเข้าไปส่องเลนส์ใต้ผ้าคลุมการจะถ่ายภาพทีนึงเนี่ยจึงต้องจัดเตรียมสถานที่โดยในระหว่างที่โพแวนเอาหัวเข้าไปในผ้าเพื่อจะเตรียมถ่ายภาพ ผู้ช่วยของเขาอินเรก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างครับ วิญญาณของหญิงสาวชุดสีน้ำตาลโดโรธี กำลังเดินลงมาจากบันได ด้วยความตกใจ อินเดจึงรีบบอกให้โพแวนถ่ายภาพครับ ด้วยความที่โพแวนนั้นอยู่ใต้ผ้าคลุมและไม่เห็นอะไร โพแวนก็เลยกดชัตเตอร์ ด้วยความสงสัยโพแวนจึงออกมาจากใต้ผ้าคลุมเพื่อถามอินเดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่อินเดก็ตอบอะไรไม่ได้ครับ เพราะวิญญาณสาวชุดสีน้ำตาลที่อินเดเห็นนั้น หายไปแล้ว และเมื่อฟิล์มถูกล้าง โพแวนก็ได้รู้ว่าอินเดเห็นอะไรครับ The Brown Lady of Raynham Hall ได้ถูกตีพิมพ์เป็นครั้งแรกโดยตีพิมพ์ในนิตยสาร Country Life ฉบับวันที่ สิบหก ธันวาคม หนึ่งเก้าสามหก และหลังจากการถูกตีพิมพ์ ภาพนี้ก็ได้กลายเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณที่โด่งดังที่สุดในโลกใบหนึ่งครับ และนี่คือรูปภาพถ่ายติดวิญญาณที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆนะครับ แต่มันก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ยังมีรูปภาพที่ถ่ายติดอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้อยู่อีกมากมายครับ และทุกคนล่ะครับ เคยสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ได้รับเชิญ อยู่ในรูปภาพที่คุณถ่าย บ้างหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้จอรีไปแล้วครับ สวัสดี ครับ <laughs>